เมื่อวานให้มันกินน้อยกว่านี้อีก ถ่ายทำไมเนี่ยหน้าสดขนาดนี้
ถ่ายแต่หน้าลูกฉันไม่ถ่ายหน้าเธอ
ว้าว อ่ำ
อ้ำอ้ำ
อืม ไม่มีใครมาป้อนแล้วนะลูกโตขนาดนี้แล้ว นะ
ทำหน้าอย่างนั้น
มันร้อนเหรอหรือยังไงมันทำหน้าอย่างนั้นทำไมลูกอ่ำอ่ำอ้วก อ่ำ ให้อูก่อนไงลูกอ้วก อู
ดูเลย
อู อูอู ว้าว ครับตดถูตดถู อ้วก ดูแล้วกินด้วยกันลูกอูลูกเร็ว